สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเจอกับมวยทะเลคู่เอกนั่นคือเจ้าเขียวกับเจ้าส้มเรามาดูกันว่าใครจะร่วงก่อน คนนั้นแพ้เรามาดูทางฝั่งเจ้าเขียวก่อนเจ้าเขียวนั้นมีที่ยึดเหนี่ยวก็คือเสา เสาต้นนี้ฉันจะเอาหางพันไว้ ยังไงฉันก็จะไม่ปล่อยเสาต้นนี้ส่วนเจ้าส้มนั้นลิ้นพันกับราวไม้ไว้อย่างเหนียวแน่นแล้วแถมขาและแขนก็ยังเกี่ยวไว้อย่างอยู่หมัดเจ้าเขียวนั้นไม่ยอมแพ้แน่นอน ฉันจะปล่อยเมือกอันเหนียวหนึบออกมา ที่เท้าเหยียบเอาไว้และคิดในใจว่าฉันจะไม่ยอมร่วงลงไปข้างล่างอย่างแน่นอนแกแพ้ฉันแน่เจ้าส้ม เจ้าส้มนั้นเอาท้องแนบเอาไว้กับราวราวไม้ ราวกับว่าเป็นเนื้อเดียวกับไม้
ท่อนนี้
แต่มวยทะเลมันต้องต่อยกันด้วยไม่ใช่เหรอ เมื่อไหร่จะต่อยกันเนี่ย จะได้ต่อยกันไหม เจ้าส้มไม่มองเจ้าเขียวเลยก้มหน้าตลอด เดี๋ยวค่อยดูนะ เจ้าเขียว อ้าวเจ้าส้มตกไปแล้ว งั้นเจ้าเขียวก็คือผู้ชนะ